ซึ่งทองคำจะเป็นยังไงต่อไปนะคะค่ำคืนนี้ค่ะ ตรวจสอบการอยู่กับคุณณัฐธีจุฑาวรางกูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนัทคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ลุ้นผลการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานะคะ เรื่องของการลงทุนในทองคำเองนั้น มีปัจจัยอะไรที่สอดคล้องกัน แล้วก็เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งที่สหรัฐอเมริกาบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำนะจริงๆจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะก็ประเด็นทางด้านการเลือกตั้งทองคำประเด็นทางด้านการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานะก็ ผล ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจากโพลนะคะก็จะเห็นได้ว่าทำให้ราคาทองคำเหวี่ยงค่อนข้างแรงนะคะอย่างในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะพอ ไปสอบสวนแล้วก็เห็นได้ว่าทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาทำจุดสูงสุดในรอบ สัปดาห์นะที่ถึง 1,107 เหรียญUS ก่อนที่จะมีแรงขายมาในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะหลังจากที่ทาง FBI บอกว่าประเด็นทางนางคลินตันนะตรงนั้นก็ไม่ผิดประเด็นทางอาญานะก็ทำให้ราคาทองคำนะคะถูกแรงขายลงมา 20 กว่าเหรียญ US ดอลลาร์นะก็ลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ 1,280 เหรียญนะคะแล้วก็อย่างวันนี้นะก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบนะคะแล้วก็ยังยืนอยู่ที่ระดับประมาณ 1,280 เหรียญนะคะก็ถือว่านักลงทุนก็รอจับตาดูประเด็นการเลือกตั้งนะซึ่งเราก็จะน่าจะทราบผลกันในวันพรุ่งนี้นะคะก็ตั้งแต่เริ่ม exit poll นะคะตรงนั้นน่าจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนค่อนข้างแรงนะเพราะฉะนั้น ประเด็นนี้นะเรามองว่า สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำนะก็แนะนำอาจจะปิดสถานะออกมาก่อนนะคะหรือว่าลดสัดส่วนการลงทุนลงนะเพราะว่าประเด็นในวันพรุ่งนี้นะคะในผลการเลือกตั้งที่จะประกาศออกมานะก็คาดว่าน่าจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างผันผวนแรงนะคะก็จะเป็นว่าถ้าเกิดว่านายตันได้นะคะได้ชนะก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำถูกแรงขายทำกำไรลงมาได้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะประเด็นถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ทางด้านนางคลินตันได้รับการเลือกตั้งนะคะก็ยังมองว่านโยบายต่างๆก็ยังคงเดิมนะคะก็อาจจะทำให้มีแรงขายลงมาบ้างนะคะแต่ว่าก็อาจจะ ยัง ไม่แรงมากนักนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังถือว่ายังมีโอกาสปรับตัวลงมาแนวรับนะเราดูที่ระดับ 1,260 เหรียญ US ดอลลาร์นะหรือว่าอาจจะลงไปได้ลึกถึง 1,240 เหรียญนะคะแต่ว่าในทางกลับกันนะคะถ้าเกิดว่านายทรัมป์ได้นะคะประเด็นนั้นอาจจะเป็นประเด็นที่ถือว่า
ค่ะ
พลิกโผนะคะแล้วเพราะว่าผลสำรวจในช่วงนี้นะก็ยังมองว่านายคลินตันน่าจะได้รับชัยชนะมากกว่าครึ่งนะคะแต่ว่าก็ยังถือว่าสัดส่วนก็ยังไม่ได้แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านายทรัมป์ได้นะคะตรงนั้นก็น่าจะส่งผลสนับสนุนแล้วก็ทำให้ราคา ตัวขึ้นไปเพราะว่า ในครั้งมานะก็อาจจะทำให้เกิดความไม่แน่นอนในสภาพเศรษฐกิจของทางสหรัฐหรือว่านโยบายต่างๆหลังจากนี้ทางสหรัฐว่าจะเป็นอย่างไรนะตรงนั้นก็อาจจะทำให้ราคาทองคำทะลุ
ค่ะ
1,300 เหรียญขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็
อืม
มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปแรงถึง 1,325 เหรียญหรือว่ามากกว่านั้นได้นะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้นะก็ยังเป็นประเด็นที่น่าจับตามองนะแล้วก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุนสำหรับนักลงทุนทองคำถ้าเกิดว่า ลุ้นอยู่สถานะข้างใดข้างหนึ่งนะแต่ว่าถ้าในช่วงสั้นๆนี้นะค่ำคืนนี้ก็ยังมองว่าราคาทองคำก็น่าจะยังคงแกว่งตัวแคบๆในตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากประเด็นการเลือกตั้งสหรัฐนะคะก็อาจจะต้องตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในสัปดาห์นี้นะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้สำคัญมากนักนะคะในช่วงปลายสัปดาห์ก็เป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะแล้วก็มีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากมิชิแกนนะตรงนี้ก็ เป็น ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็สำหรับนักลงทุนนะคะก็
ค่ะ
อาจจะถ้าเกิดว่ายังไม่มี position นะคะก็แนะนำว่ารอผลการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ค่อยเข้าสถานะอีกครั้งก็จะ
ค่ะ
ปลอดภัยกว่าค่ะ
ค่ะคุณนัทคะวันนี้มีประเด็นเรื่องของสภาทองคำโลกได้มีการลดคาดการณ์ความต้องการของทองคำอินเดียต่ำสุดในรอบ7ปีด้วยตรงนี้มีผลมากน้อยแค่ไหนกับทิศทางราคาทองคำบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับทิศทางราคาทองคำนะจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า ปีนี้เองนะคะความต้องการทองคำในตลาดโลกนะคะในดีมานด์ความต้องการพื้นฐานบริโภคอุปโภคนะคะอาจจะเป็นสัดส่วนที่ต่ำนะคะอาจจะไม่ได้เข้ามามีนัยสำคัญมากนักเท่ากับ
ค่ะ
ความต้องการทองคำในด้านการลงทุนนะคะเพราะว่าปีนี้จะเห็นได้ว่าก็เป็นปีที่มีความต้องการทองคำในด้านการลงทุนเพิ่มขึ้นค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็อย่าง เองก็เห็นได้ว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ถือว่ามีการเพิ่มฐานะการถือครองทองคำค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้อาจจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนแรงจากประเด็น investment มากกว่าจากประเด็นปัจจัยพื้นฐานค่ะ
ค่ะชัดเจนค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมาทบทวนทิศทางของราคาทองคำที่เมื่อสักครู่นี้คุณณัฐธีบอกกันไปนะบอกว่าถ้าคลินตันมาเนี่ยราคาทองคำอาจจะอยู่ที่
ค่ะ อืม
1,260 ถึง
ค่ะ
1,340 เหรียญได้นะแต่ว่าถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์มาราคาอาจจะมีการปรับขึ้นนะคะอยู่ที่
อืม
1,300 ถึง 1,345 เหรียญได้อันนี้เราก็ต้องดูกันในระยะยาวนะ
ค่ะ ใช่
พอเวลาเห็นบอกว่าเอ๊ะถ้าคุณทรัมป์มาอะไรอะไรก็เหมือนจะปรับขึ้นเมื่อกี้ก็บอกหุ้นน่าจะปรับขึ้นแต่เราต้องมองกันถึงในระยะยาวด้วยนะคะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงเพราะว่านโยบายต่างๆของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัดเหมือนกัน
ค่ะ เรื่องของคุณโดนัลด์ทรัมป์เองค่ะถ้าเกิดว่ามาเนี่ยอะไรมันก็ผันผวนไปหมดนะคะ
อืม ค่ะ
ดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้เนี่ยทุกตลาดทองคำหุ้นในเอฟเฟกต์หมดเลยแต่ว่าหุ้นนี่เอฟเฟกต์ทางขาลงนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
อืม